ก๊อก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 ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หน่อยครับ
ไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
อันนี้คือบ้านครับ
อ๋อ ไม่ใช่ทำอาหารที่พอกับเฟียสเล่นสร้างบ้านกันใช่ไหม มันติดเหรอพี่โฟก
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อไม่มีล้อ
ใช่ เนี่ยไม่มีล้อเลย ล้อหลุดหมดเลย
ไม่ล้อ
พี่โฟกน่าจะคว่ำนะ
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โห พี่พรพี่พรกำลังเล่นทรายอยู่เหรอ นี่ทำอะไรอะครับ กองทรายเหรอ
โอมโอม
อ๋อ อุ้ยตรงนั้นมีอิฐ3อัน เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย เดี๋ยวเรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่าเป้า ก๊อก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 ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หน่อยครับ ไม่เห็นมีคนขายเลย คนขายนั่งหันหลังให้ร้านตลอดเลยอะ อันนี้อะไรพี่เฟียส อันนี้คืออะไรครับ ต้มยำกุ้งเป้า
ใช่
อันนี้อะไรแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
อันนี้คือบ้านครับ
อ๋อ ไม่ใช่ทำอาหารที่พอกับเฟียสเล่นสร้างบ้านกันใช่ไหม
ครับครับนี่
เดี๋ยวสร้างบ้านดีกว่า ใส่ดินเข้าไป
ทำไมพ่ออยากเล่นข้างนอก
อ่ะพี่เฟียสมาช่วยพอหน่อยดี
มันหนาวจัง
อันนี้อะไรอะ ปลาโลมา ฮึบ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 
ไม่เป็นลูก
เออ มันไม่เป็นรูปเลยอะพี่พร
นี่ไงเป็นลูกบอล
พี่พรระวังนะ เห็นมดไหม นี่ไง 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 โอ
มันไม่กัดใช่ไหมครับ
้ มดดำด้วยนะครับ
มดดำไม่กัด
เอาพี่เฟียสจะตักมดมาไหม ไหนดูดิพี่เฟียสจะเลี้ยงมดเหรอ
มันจะออกแล้ว
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง มันออกมาแล้ว โอ้ไปแล้วพี่เฟียส
สร้างบ้านกันครับ
ตักมาเลย ฮึบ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 
โอ้ยพอโดนอีใส่เงี้ยทำไม
เอาเคาะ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  สวยไหมโอ้ ของเฟียสสวยอ่ะ
แก้ว
โอ้สวยดูภาษาของเฟียสสวยมากเลยพี่โฟกสวยเป้า
สวยครับ
เอาเหยียบแล้ว โอ้ย
มาทำเขา
เป็นรอยรองเท้าเลยใช่ไหม
ใช่ ให้พวกติดไฟหมดเลย
<laughs> อุ้ยพี่เฟียสมีรถแมคโครด้วยไหนดูดิ เฮ้ยรถแมคโครคันนี้ล้อมันหลุดครับพี่เฟียส พี่เฟียสเห็นล้อมันเป้า เอาพี่โฟก นี่มันของเด็กนะพี่โฟกน่าจะนั่งไม่ได้หรอก ตักได้จริงๆเหรอ มันติดเหรอพี่โฟก
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อไม่มีล้อ
เออล้อมันหายไปอะครับสองล้อเลยอะพี่เฟียส
ไม่ได้เหรอ
ใช่เนี่ยไม่มีล้อเลยล้อหลุดหมดเลย
ไม่เหรอ
มีล้อแค่สองล้อเองครับมันเลยขับไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่พี่เฟียสมาดูหม่าม้ากำลังจะทำอาหารนะครับนี่มาจะทอดไข่ <laughs> เฟียสดูเห็นไหมหม่าม้าทอดไข่ดาวแล้วโอ้สุกยัง โว้ผัดเลยผัดเลย สุกยัง สุกยังเนี่ยเฟียส ใครจะกินไข่ดาวของเฟียสมาได้เลยนะเฟียสกำลังขายไข่ดาวนะครับ กี่บาทพี่เฟียสขายกี่บาท10 บาทเลยเหรอทำไมขายแพงจัง พี่พอสกินไหม พี่พอสกินไข่ดาวไหม พี่พอสกินเค้กส้มแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห นี่เด็กๆดูนี่สิ พี่เขาเอาอาหารมาส่งเราแล้วเห็นเป้า ใช่มันน่าจะเป็นขนมหรือเปล่าดูดิ เกิดอะไรพี่โฟก อะไรกำแพงดินพังเหรอ ไหนของพี่โฟกเป็นน้ำอะไร
ส้มครับ
พี่กรณ์สั่งนมชมพูนะ พี่โฟกน้ำส้มมาน้ำส้ม พี่เฟียสของพี่เฟียสเห็นไหม อร่อยไหม เฮ้ยใครอยู่ในอุโมงค์อะ <laughs> พี่โฟกเหรอพี่โฟกเป็นตัวอะไร
เป็นผีหรอก
อุ้ยพ่อพร้อมพี่เฟียสเฮียโฟกกลายเป็นซอมบี้แล้วนะครับ เอาอะไรเนี่ย เฟียสจะทำอะไร โอ้ปั่นจักรยานลอดอุโมงค์เลยเหรอ เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วพี่เฟียสระวังเจอผีเฮียโฟก พี่พอตรงนี้มีถ้ำด้วยนะเข้าไปได้ มีอุโมงค์เข้าไปได้นะ เข้าไปเลย ไอตัวอะไรอะขี่ไดโนเสาร์เข้าอุโมงค์นี้ขี่ได้เปล่า โอ้พี่โฟกตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะโอ้ยล้มโอ้ย นี่อะไรอะสไลเดอร์เหรอ ต่อไปตาพอดลงมาโอ้โห
ตรงนี้มีไฟหมด
อันนี้คืออะไรเนี่ยบ่อบอล ว้าวมีบอลยักษ์ด้วย เพิ่มอุ้ยไม่ลงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันตกน้ำเลยพี่เฟียสเอาใหม่โยนเบาๆก็พอนี่ นี่ โอ้โหลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไปแล้ว ว้าว เอาเฮียโฟกทำอะไรอ่ะพี่พรเฮียโฟกขี่ไดโนเสาร์ไปแล้วนะ โอ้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  เฮ้ยระวังระวังระวัง
ดูนะครับ
อุ้ยสงสารหมาพี่เฟียสเนาะ พี่พรเอาหมาขึ้นมาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เฟียสระวัง มาแล้วหมานอนแล้วครับ เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจับหูมันจับหูมันขึ้นมา โอ้ยโอ้ยไม่ไหวเลยโอ้มีหมา3ตัวแล้ว
อยากลองขี่ลงไปอ่ะ
เฮ้ยระวัง พี่โฟกน่าจะคว่ำนะ <laughs> พี่เฟียทำไม่ได้หรอก พี่พอสทำไม่ได้หรอกหมาว่ามันน่าจะคว่ำเอาหมาลงสไลเดอร์เลย <laughs> โอ้ยดูตูดหมาสิ <laughs> มาแล้วพี่โฟกมาแล้ว โอ้พี่พอส
มาดู
พี่โฟกอะพี่โฟกอยู่ไหนโหพี่โฟกปีนอันสูงๆเลยเหรอ เฮ้ย ข้ามมาข้ามมา มาเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นลิงโหนลาวนะครับน้องเฟียส โอ้โหโอ้โหไปถึงเฟียสเร็วๆไปตามหาเฟียส <laughs> โอ้
ด้วยไหมติด
ไหว นี่มาดูฝั่งนี้นี่มีใยสไปเดอร์แมนด้วย
ไม่ใช่นี้ของแมงมุม
อ๋อใยแมงมุมเหรอก็ใยแมงมุมก็คือใยสไปเดอร์แมนนั่นแหละพี่พอส
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่โฟกเบาๆหน่อยน้องเฟียสเขาติดขา โอ้ใยแมงมุมมันเหนียวแน่นมากเลยอะ โอ้โห
เหนียวมาก
เกือบไม่รอดเลยใช่ปะ
เกือบไม่รอด
โอ้ใยแมงมุมเหนียวมาก เด็กๆเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะ มามีไหมอะปลามีเปล่า เฮ้ยปลาเยอะอยู่นะ ว้าย โหเยอะมาก ว้าว เฟียสมาดูปลาแล้วเยอะมากเลย ต่อไปตาพี่เฟียสให้อาหารปลานะครับเทไปเลยโอ้โห เยอะมาก ว้าว ว้าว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  โอ้ดูมันกินดิ โอ้โห <laughs> พี่เฟียสดูตรงนั้นใครอยู่บนนั้นน่ะเฮ้ยบ๊ายบายโอ้ชิลเลยพี่กรณ์กับเฮียโฟกนะครับ ต่อไปตามพี่พอสนะครับ ไปเลยเทเลย โอ้โห เพียบเลยอ่ะว้าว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 
ว้าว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 
หมดเลยพี่พอสเทียทีเดียวหมดเลยอะครับเพื่อนๆ